นี่ครับบรรยากาศที่นานะครับโอ้ บรรยากาศดีมากนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้ว ครับบรรยากาศแบบ แห้งๆหน่อย ก็ดี บรรยากาศเงียบดีนะครับ อันนี้ เราก็มาอยู่ที่เดิม เปิดรั่ว ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย ก็ไม่มีอะไรวันนี้นะครับก็ พาทุกคนมาชมบรรยากาศ เราจะพาทุกคนมาชม <coughs> ข้างหน้าก็มีวัวนะครับทุกคน วัวตัวหนึ่งเอ้ย วัว ข้างหน้าก็มีวัวฝูงหนึ่ง ประมาณ สามสี่ตัว แล้วก็จะขับรถเข้าไป ครับ หาที่จอดรถ นี่ นี่ครับวัวเห็นปะทุกคน มีวัวนี่เป็นวัวของ ที่บ้านนะครับที่เขาเลี้ยงไว้ ก็มีตัวเล็กตัวใหญ่ บรรยากาศเย็นดีครับวันนี้ ก็เราก็จะเข้าไปในสวน วันนี้เราจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่า ในสวนเรามีอะไรบ้างนะครับ รีวิวพวกผักพวกอะไรนะครับ วัน พรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับเพราะว่า วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้ว วันที่สามมกราแล้วนะครับ ครับด้านหน้าก็มีวัวอีกตัวนึง นี่บรรยากาศดูครับทุกคน บรรยากาศดีมาก นี่ก็เป็นฝั่งนี้นะครับ มีหมา ลมเย็นดีครับวันนี้ มี วัวตัวนี้นะครับ กลัวเรา เฮ้ยกลัวมาชนว่ะ อย่านะ เปิดรั้วก่อน โอเค แล้วก็จะพาทุกคนมาชิวๆนะวันนี้ เพราะว่าเราไม่มีอะไรทำ มาดูว่าสวนเรามีอะไรบ้างนะครับ พาทุกคนมาดูว่าในสวนเรามี ผักมีอะไรบ้างนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นต้น มะละกอนะครับ ต้นใหญ่เฮ้ยลูกใหญ่มากเลย นะครับทุกคน นี่น้ำ ที่ดูดมาเมื่อกี้ ก็จะไหลมา รดน้ำต้นไม้นะครับ ไหลให้มัน ซึมเข้าไปเอง นี่น้ำก็จะไหลมาตรงนี้นะครับ ไหลไปเรื่อยๆจนสุด เนี่ยตอนนี้ก็มี ต้นมะเขือ นะครับ ต้น ฝรั่ง ต้นกล้วย แล้วก็มีต้นข่า นี่นะครับ นี่ก็เป็นต้นมะนาว มะนาวหรือมะ ต้นมะกรูดก็ไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นต้นมะกรูดใบใหญ่ ก็ มีประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นมะเขือเปราะ นี่นะ ต้นมะเขือเปราะนะครับ นี่ นี่ไง หวีกล้วยนี่ทุกคน เนี่ยก้นกล้วยที่เรากิน นี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นต้นมะนาวนะครับ เพราะว่าตัวนี้ใบเล็ก เฮ้ย อันนี้ต้นอ้อย เนี่ย ใช่หรือเปล่าทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะต้นอ้อยอ่ะ นี่นี่ น้ำนะครับ ไหลมานี่ ไปเลยนะครับ มีครบทุกอย่าง นี่ นี่ก็เป็นต้น มะม่วง นะครับ นี่ไงทุกคน น้ำที่มันไหลมา จากตรงนี้ไหลมานี่ ปื๊ด รดต้นมะม่วงต้นนี้ต้นเดียว กับต้น กับต้นไผ่นะครับ นี่ทุกคน แต่จริงๆตรงตรงนี้ก็มีน้ำประปานะ แต่แกจะใช้น้ำในสระ เป็นน้ำรด รดผักรดอะไรนะครับ นี่ทุกคนนี่นี่นี่ดู เห็นปะ กล้วย นี่แล้วก็มะละกอนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวที่แกปลูกไว้นะครับ นี่ ก็เป็นลูกเล็กนะครับทุกคนนี่ ถ้าใหญ่แล้วก็เอาไปขายได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นดอก เนี่ยน้ำน้ำที่มาก็ไหลเข้ามานี่ นี่ไหลไปเรื่อยๆตาม ลำธารที่แกขุดไว้ นี่ตัวนี้ก็ ยังเล็กอยู่เลยนะครับ มีครบ นี่ก็เป็นผัก ผักชีนะครับ นี่บรรยากาศดีมากครับทุกคน ร่มรื่น ตรงนี้ก็เป็นแปลงที่แก ต้นอะไรเนี่ย น่าจะเป็น ฟักทองหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ก็เดินดูก่อน เดินดูไปเรื่อย นี่ไง น้ำที่ไหลมามันก็ไหลตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศเย็นเย็นเลยนะครับทุกคน บรรยากาศดีมาก เย็นเลย แบบ มันร่มมันเงียบสงบนะครับ ด้านนอกก็ เป็นป่านะครับทุกคนเป็นป่า ป่ารก น่าจะมาใส่หนูนะ ใส่ถ้ามาใส่หนูน่าจะได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น สวนไผ่นะครับ สวนไผ่ นี่เยอะเลยนะครับ จนถึงข้างใน นู่นจนถึงนู่นเลย ก็ ร่มรื่นดี มีนกมีอะไรเต็มไปหมดนะครับ แต่แกน่าจะมีแผนปลูกต่อไปเรื่อยนะครับทุกคนนี่ที่แกขุดมา ที่จริงแกที่จริงผมก็มาขุดแหละ ประมาณ ปีสองปีที่แล้ว ขุด ตั้งนานตั้งหลายวันนะครับ ขุดมานี่ แต่น้ำมันไม่ถึงนะแกเลยไม่ได้มาปลูกตรงถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นสระน้ำ สระน้ำที่มีปลาเยอะมาก แกเลี้ยงปลาไว้ ก็จะพาทุกคนชมไปเรื่อยๆ จนรอบสระเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็น อืม ป่ารกเลยนะครับทุกคน สมัย สมัยแต่ก่อนที่ผมยังเด็กอะผมก็มาเล่นแถวนี้แหละ มาเดินเล่นมาอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลำธารนะครับ ลำธาร สมัย ตั้งแต่ สิบปีที่แล้วนะครับ ที่มันก็จะมีน้ำไหลมาตลอดเลย ตรงนี้นะครับ มันจะไม่แห้ง แล้วก็มาหา ตอนเด็กอ่ะ เขาผู้ใหญ่เขาจะพามาหาหน่อไม้ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้แบบพวกนี้แหละ หน่อไม้ที่กอใหญ่ๆ มันก็จะมีหน่อที่มันเล็กๆ เอาไป เอาไปแกงหน่อไม้นะครับ อร่อยมากเลยครับตัวนั้น เราไม่ได้หาแค่นี้นะ มันก็จะมีเดินเข้าไปในป่า เข้าไปลึกๆ มันก็จะมีลำธารใหญ่ที่มีน้ำไหลมาจากห้วยจากเขื่อนนะครับ มันก็จะมีกอไผ่เยอะ มันก็ลมเย็น บรรยากาศก็ดีนะครับทุกคน นี่ป่าไผ่ใหญ่เลย ก็มีประมาณนี้ วันนี้เราก็ชิวๆนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็กลับแหละ เดินทางกลับกรุงเทพแล้ว ที่แรกเรามีแผนว่าจะไปหาอะไรหาทำอะไรแบบเยอะ แต่มันไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าแฮงค์ไม่ <laughs> เพราะว่า เพราะว่าเพื่อนก็ไม่ว่างด้วย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลา เวลามันน้อย นิดเดียว ผมก็น่าจะได้แค่สองคลิปนี่แหละ ประมาณนี้ นี่ครับทุกคน นี่ก็เป็นต้น อืม ต้นใหญ่เลย ก็เป็นไรนานะครับ ไรนาของเราที่เราปลูกข้าว สมัยแต่ก่อนอ่ะ มันสนุกกว่านี้ เพราะว่าเรายังเด็กไง ก็จะมีเพื่อนเยอะ มา มาเล่นแถวไรนาเนี่ย เยอะ นี่ครับ มาทีไรก็คิดถึงบ้านนะครับ คิดถึงบรรยากาศที่บ้าน มันไม่เหมือนที่กรุงเทพ กรุงเทพเราแบบชีวิตแบบเร่งรีบของเราแบบชิลๆวันๆ เนี่ย ถ้ารวยนะผมจะมาอยู่บ้านเลย <laughs> ไม่อยากไปแบบใช้ชีวิตแบบ เร่งรีบเงี้ย ถ้าไปนานๆทีอ่ะไปได้อยู่ แต่ถ้าไปแบบอยู่เลยอ่ะแบบ มันไม่ใช่อ่ะ แต่ก็เป็นหน้าที่ของเราอ่ะ สิ่งที่เราต้องทำนะ แต่เราก็ต้องหาวิธีที่ ให้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ นี่ไงทุกคน นี่ก็เป็น นี่ ต้นถั่ว ถั่วฝักยาวนะครับ เฮ้ย มีนก มีนกออกไปตรงนี้ครับทุกคน น่าจะเป็นรังนกหรือเปล่า ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นมันออกมาจากตรงนี้ อุ้ย รังนกเปล่า ไม่มีนะครับทุกคน ไม่แน่ใจว่า มันน่าจะมาหาอาหารกินแล้วมั้ง นี่ ตรงนี้ครับทุกคน วัว วัวของเรา เราจะพาทุกคนไปดูวัวไหม ไปไหม ไปชมวัวดีกว่า ไปถ่ายบรรยากาศเก็บไว้นะครับ น้ำดีเลย เนี่ย มาชมบรรยากาศดีกว่า เดี๋ยวเรานานๆทีเราได้กลับมาไง ก็ถ่ายเก็บไว้นะครับ นี่หมา นี่ครับ โอ้ บรรยากาศดีมาก นี่ก็เป็นต้น ต้นกุง แต่ไม่รู้ว่าภาษากลางเขา พูดว่าต้นอะไรนะครับ นี่ครับคน ต้น หญ้าต้นอะไร บรรยากาศบ้านนอกนะครับ พรุ่งนี้ก็กลับเห็นแล้วคิดถึงนะครับทุกคน เพราะว่าตอนเด็กเราก็ใช้ชีวิตอยู่ ในไร่นานะครับ อยู่ที่บ้านชนบท แต่ถ้าไปอยู่กรุงเทพนานๆแล้วก็คิดถึงบ้าน นี่ ฮะ ใหญ่มากเลย อย่าง
ได้น้ำไว้เห็นไหมเบ็ดปักสั้นได้คาเป็นโลอยู่นะเป็นคานี่เอาบ่ได้เป็นเบ็ดเป็นคานี่ เอา
อืม
ที่อยู่นี่นะ เอาดิเหนื่อยด้วยนี่เหนื่อยนี่เดี๋ยวเหนื่อยนี่ เหนื่อยนี่เหนื่อยอะไร
ไม่อย่างนั้นมันก็ตาย
เครียดเอามาให้ซื้อแกงหน่อไม้ผมมาแกงกับเพื่อซื้อมาตลาดห้าสิบบาท ไม่ปลากินปลาก็แบบนี้
ไม่กินแล้ววะ
มากินเพียง
ตกปลาครับ ไม่มีแล้วครับวันนี้ ปลา จะกินแล้ว มีปลาอยู่นะแต่มันไม่กินเลย เนาะปลาตัวใหญ่ อืม มันไม่กินเลยทุกคน ดูมันปีนปลาอยู่นะแต่มันไม่กินเบ็ดเรา มีหมาตัวหนึ่งหมาเล็ก นี่มันมาแล้วทุกคน หมาตัวนี้แหละที่มันกินปลาเรา <laughs> มาเห็นตัวเองอะ บรรยากาศ ดีๆครับทุกคน เอาหมดแหละ ไม่ได้ เดี๋ยวเติมใหม่ เดี๋ยวใส่ เหยื่อใหม่ครับทุกคน นอน ได้แน่นอน กินแล้วกินแล้ว ดูครับทุกคนมันกำลัง ได้แน่นอนตอนนี้ เอาดิ โอ้โหมันไม่กินอ่ะ โอ้โหเงียบเลยทุกคน เงียบเลย เงียบกิ๊บ โอ้โหมันหมด <laughs> มันกินหมด โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ วันนี้เราต้องได้ปลาครับวันนี้ กินแล้วโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องเงียบๆนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันตกใจ เนี่ยมันกินละ มันกินละ ดึง มันดึงแล้วครับทุกคน มันดึงแล้ว มันดึงแล้ว เอาดิ โอ้เงียบเลย หรือว่าหมดแล้วอ่ะ อืมไม่น่าหมดหรอก มันแค่ดึง อืมเราต้องรอสักพัก ดึงแล้ว ดึงแล้ว ดึงดิ หมด ผมว่าหมด นี่ไง หมดจริงๆ โอ้โห ยากมากทุกคน มัน อาหารปลามันหลุดง่าย ปลาอมนิดเดียวมันก็หลุดละ เอาใหม่เอาใหม่
ร้อนเลยบ่ ร้อนรู้ได้
อืม
ร้อน ตีป้อมเลยไหม ตีป้อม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 เลย
มันบ่กิน
มาหันห้อยเลยฮะ ห้อยอีกเลย
บ่บ่
ห้อยหันมานะ
เนี่ยเดี๋ยวมันก็กินแล้วนี่
ฮะ เราคิดว่ามันซ้ำในข้าวเดียวเลยป่ะเจ็ดแปดตัว มันมึงเลยย่างย่าง มันจะมาอะไรหลุดๆเนี่ย มันจะกินทั้งจมมันจะกินจะจม
มารุดเลย
เอาหนูนะตัวนะเห็นบ่ฮะก็ไว้ฮะ
คือกันนั่นแหละ
มาเอาตัวมัน
เรานั่งมาสักพักนึงแล้วนะครับ ยังไม่ได้เลยนะครับ แต่มันก็กินอยู่นะ แต่มันหลุดง่ายเกินไป อาหารปลามันหลุดง่าย รอรอสักพักหนึ่ง นะมันหมดอีกแล้วทุกคน มันหมดอีกแล้วทุกคน ท้อเลย
มึงได้ตัวแล้ว
ยังไม่ได้
ว่าอะไรพ้นได้ไหม
บดไหน
พ้นเอาได้ไหม
บดไหม
โอ้ยหลุดระเบิดเนาะมามาพี่
ปลาน้อย
ปลาน้อยปลาแค่ ไปไปลงจากตกซาได้ไปไปไกลๆตกซา
วันนี้ละ
เอาไปพุ่น
อืม